เธอคงคิดว่า เธอคือผู้ชายคนแรก ที่เข้ามาในชีวิตของพี่ศิลป์ งั้นสิ ฉันเป็นเมียพี่ศิลป์ก่อนเธอมาเป็นปีนะพฤกษ์ ฉันเห็นผู้ชายเดินเข้าออกจากชีวิตพี่ศิลป์มาหลายคนละ แต่ฉันยังอยู่ตรงนี้ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะฉันรู้ว่า พี่ศิลป์ เขาไม่มีวันรักเพศอย่างเธอหรอก อย่างเธอเนี่ยนะ มันก็แค่ ความสนุก ชั่วครั้งชั่วคราวก็เท่านั้นแหละ
อย่างเธอต่างหากปราง ที่ไม่ใช่ความรักนะ นี่ลองคิดดูนะ ถ้าพี่สินเขารักเธอเนี่ย เขาจะไปนอนกับผู้ชายทำไมอะ ฮะ
รักหรือไม่รักทำไมฉันต้องแคร์ด้วย อืม บางที ฉันอาจจะไม่ได้รักพี่สินเหมือนกันก็ได้
ถ้าเธอไม่รักเธอก็เลิกไปสิ
ยิ่งเธออยากให้เลิกฉันยิ่งอยู่ตรงนี้ ฉันจะอยู่ตรงนี้แหละให้เธอเห็นความจริง ว่าไม่ใช่เอาตัวมานอนกับผู้ชายคนไหน แล้วจะแย่งเขาไปได้ ไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชาย ถ้ามาทีหลัง ก็ไม่มีสิทธิ์เป็นเจ้าของใคร ฉันว่าคนที่ควรจะออกไปจากชีวิตพี่สินนะ คือเธอ ผู้ชายเขารักแต่เขาไม่ยอมรับ เธอจะหน้าด้านอยู่ทำไม
ใช่ ความรักแบบฉันเนี่ย สังคมอาจจะไม่ยอมรับ แต่รู้อะไรไหม พี่สินน่ะ เขาต้องการอยู่กับฉัน <laughs> แต่การอยู่แบบเธอเนี่ย สังคมอาจจะยอมรับนะ แต่พี่สินเขามานอนกับคนอื่นแบบนี้ เธอมีความสุขจริงๆเหรอ
บังเอิญความสุขของฉันเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ความรักของพี่สินหรอก แต่มันอยู่ที่ว่าฉันได้แต่งงานกับพี่สินต่างหาก <laughs> ในขณะที่เพศอย่างเธอเนี่ย ได้แต่อิจฉา เพราะว่าฉันคือความรัก และความถูกต้องของสังคม ซึ่งพวกเธอทำไม่ได้
มะปราง
เฮ้ย ใจเย็นๆก่อนจ้าอย่าเพิ่งโกรธนะ นี่แค่จุดเริ่มต้นเอง ยังไม่ถึงจุดไคลแม็กซ์เลย ที่พี่สิงห์เขาเริ่มเบื่อเธอแล้วก็หาคู่นอนคู่ใหม่ มานอนแทนที่
พี่สินเขาไม่ทำอย่างนั้นหรอก
<laughs> รู้ได้ยังไงพึก
ยิ่งกอดยิ่งหนาวมันเหงามันร้าวไม่เคยจะมั่นคง เมื่อคำว่าลงลอยผ่าน ไปช้าๆยิ่งกอดยิ่งรู้ยิ่งซึ้งว่าถึงวันหนึ่งก็ต้องลา แท้จริงคือภาพลวงตา เท่านั้น ไม่มีอะไรไกลกว่าแค่ความสัมพันธ์